สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะรายการส่องธรรมค่ะกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะแน่นอนว่าหน้าที่ของรายการของเรานั้นเรายังคงเดินทางไปตามวัดต่างๆเพื่อนำเสนอสิ่งดีๆรวมไปถึงเรื่องของกิจกรรมที่น่าสนใจวันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะท่านผู้ชมรับชมได้ตั้งแต่ช่วงแรกเลยนะคะ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการ ส่องธรรมทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ช่อง 5 ทุกวันเสาร์ ในเวลา 6 โมงถึง 6 โมงครึ่งอยู่ในขณะนี้ ก็ขอความสุขความเจริญความเจริญในธรรมความเจริญรุ่งเรืองงอกงาม ในหน้าที่การงานและกิจการทั้งหลายทั้งปวงโยมจะทำการค้าการขายขอให้ซื้อง่ายขายคล่องเงินทองไหลมาเทมาซื้อง่ายขายรวยอย่าได้เจ็บอย่าได้ป่วยซื้อง่ายขายรวยตลอดปีตลอดไปนะ ญาติโยมท่านสาธุชนก็ได้หลั่งล้นหลั่งไหลสายทานศรัทธากันมา กราบนมัสการปิดทองหลวงพ่อโตในอุโบสถ มาไหว้พระอริยสงฆ์ มากมายหลายองค์บริเวณด้านหน้าอุโบสถ มา ต่อกราบ ขอโชคขอลาภเทพกุมารไข่เทพทันใจและก็ยังได้มากราบ ขอโชคขอลาภท้าวเวสสุวรรณนะท้าวเวสสุวรรณขณะนี้ปัจจุบันนี้ ที่วัดหัวกระบือเนี่ยโยม ญาติโยมท่านสาธุชนหลั่งล้นหลั่งไหลสายทานศรัทธากันมาเป็นจำนวนมากมากจริงๆช่วงนี้ท้าวเวสสุวรรณที่วัดหัวกระบือนี้ ได้ลือ เรียกลือลั่นไปทั่วทุกแห่งหนนะประชาชนได้รับรู้รับทราบแล้วอดรนทนอยู่ไม่ได้ ทั้งในกรุงเทพทั้งในต่างจังหวัดแม้ในต่างประเทศโยม ได้รับรู้รับทราบก็ ติดต่อขอบูชาไป ในต่างประเทศก็มากมายหลายท่านในต่างจังหวัดก็มากมายหลายท่านด้วยกันนะทั้งองค์เล็กๆที่เลี่ยมไม่เสร็จสำหรับพกติดตัวแขวนท้ายห้อยคอ เป็นเกราะป้องกันตัวเป็นรั้วป้องกันภัย และแม้แต่องค์ใหญ่ที่สิบสูงที่โยมเห็น12 นิ้วนี่ก็ โยมไปบูชาแล้วบอก ขอ หน้าที่การงานก็สำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาทำการค้าการขาย ก็ซื้อง่ายขายคล่อง หรือว่า ขอโชคขอลาภก็ได้โชคได้ลาภสมความมุ่งมา่ปรารถนา โยมบางคนก็นำเอาสิงโตมาเชิดมาถวายบางคนก็ มารำถวายนำสิ่งของที่อธิษฐานไว้มาถวายกัน เป็นประจำทุกวัน อุโบสถหลังใหม่ที่กำลังก่อสร้างอยู่ขณะนี้ เนื้อที่400 ตารางวา สูงเด่นเป็นสง่าสวยงาม แล้วก็อุโบสถหลังนี้โยมก็ถามเป็นประจำ จะสำเร็จเสร็จสิ้นเมื่อไร หลวงตาก็ชี้แจงให้โยมทราบว่าสำเร็จเสร็จสิ้นเป็นขั้นตอน นะอุโบสถหลังนี้ ขณะนี้ปูพื้นหินอ่อนสำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กำลังติดบัวหัวเสาบัวฐานเสานะขณะนี้กำลังติดตั้งอยู่ ญาติโยมท่านสาธุชน ที่รับชมรับฟังรายการนี้แล้วมีโอกาส ก็ขอเชิญเจริญพรมาร่วมเป็นเจ้าภาพ เสาพร้อมบัวหัวเสาและบัวฐานนะบัวฐานเสา ต้นหนึ่งก็กำหนดไว้ประมาณสัก ไม่เกิน 30,000 นะประมาณสัก 25,000 โดยประมาณ 25,000 หรือไม่เกิน 30,000 แล้วก็จะจดจานจารึกชื่อของท่านในแผ่นทอง ลงยานะแผ่นทองเหลืองลงยาแต่ก็ โยมก็มานะมีโอกาสมาสร้างอุโบสถหลังใหญ่หลังใหม่หลังใหญ่ๆ เนื้อที่ถึง400 ตารางวาแล้วก็ใช้งานมาโดยตลอดนะโยมท้ายที่สุดนี้ กล่าวพร้อมทีมงานช่างกล้องช่างภาพก็ขอกราบรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระอริยสงฆ์และด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตสมกงหลวงพ่อโตหมอยาพระกริ่งวิบูลย์สุขเทพกุมารไข่เทพทันใจและ ท้าวเวสสุวรรณ ทั้งนี้สีเขียวเหนียวซับสีแดงแรงฤทธิ์ขอจงมาประสาทประสิทธิ์พรให้ญาติโยมท่านสาธุชนที่รับชมรับฟังรายการอยู่ขณะนี้ขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญขอจงหมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย จะมุ่งจะหวังประสงค์สิ่งหนึ่งประการใดถ้าหากว่าเป็นไปในทางที่ชอบ ประกอบไปด้วยสิ่งที่ควรและไม่เหลือวิสัยแล้วก็ขอความปรารถนาของโยมนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ และจงพลันสำเร็จสมดังความปรารถนาจงทุกประการเทอญ ขอเจริญพร
ทันทีที่เราเข้ามาตามวัดต่างๆค่ะสิ่งหนึ่งที่เราจะได้เห็นนั่นคือการได้เปิดโอกาสให้มีผู้คนนั้นได้ร่วมกันทำบุญบริจาคสิ่งที่จำเป็นสิ่งนี้ล่ะค่ะสะท้อนให้เห็นว่าเพราะเหตุใดการให้จึงนำมาซึ่งความสุขใจเมื่อเราเดินทางมาตามวัด